ชื่อของสวนนี้นะคะ ชื่อว่า The Friendly Green Playground นะคะ ก็เป็นคอนเซปต์ที่เป็นมิตรต่อผู้อาศัย เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรต่อระบบนิเวศนะคะ มันคือเรื่องที่เราในฐานะมนุษย์ต้องให้ความสำคัญมาก เพราะว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดมันคือความสัมพันธ์กันเนาะ แล้วก็มันพูดถึงในเรื่องของความมั่นคงทางอาหารด้วย เมื่อมันมีความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ผู้คนที่อยู่อาศัยที่อยู่ตรงเนี้ยก็จะได้ในเรื่องของสุขภาพที่ดีทั้งกายแล้วก็ทั้งใจด้วยนะคะ แล้วก็คำว่า playground เราอยากให้มันเป็นมากกว่าสวนกินได้ คือเราอยากใส่คำว่าห้องเรียนรู้ธรรมชาติ หรือใส่คำว่า playground ที่เหมือนแบบเราสามารถเข้ามาวิ่งเล่น แล้วก็มีความสุขแล้วก็สนุกกับพื้นที่ที่ตรงนี้ ที่อยู่อาศัยที่ดีในความคิดของแพรนะคะ มันต้องเป็นพื้นที่ที่พอเราอยู่แล้วมันดีต่อร่างกายเรา ดีต่อใจเราด้วยนะคะ รวมไปถึงมันจะดีมากค่ะ ถ้ามันดีต่อโลกใบนี้ด้วย โครงการ GRAMOUR SATHORN นะคะ เป็นโครงการที่แพรคิดว่าเหมาะมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่รักครอบครัวนะคะ รักสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็รักโลกค่ะ